วิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับ กันตนา หากคุณชื่นชอบการท่องเที่ยว หากคุณต้องการเมนูใหม่ หากคุณต้องการกลเม็ดเด็ดๆในการทำอาหาร มาร่วมซอกแซกให้ซาบซ่านลิ้นกับช่วงเวลาที่จะพาบุกตะลอนในญี่ปุ่น เพื่อสรรหาที่มาและเมนูเด็ดเคล็ดลับในท้องถิ่น พบเทคนิคเด็ดๆกลเม็ดเยี่ยมๆในยอดคนย่นเวลาตอนซอกซอนตะลอนกิน เดินเที่ยวจนเหนื่อย คงเริ่มหิวแล้วล่ะสิ ครั้งนี้อิจังจะมาลองกินอาหารอวกาศดู
โอ้โหแม่เคยกินของอะไรมามากมายวันนี้ มีเมนูอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้นะครับ เป็นซุปที่ใช้ทานในอวกาศ เป็นซุปซี่โครงอ่อน
เราใส่น้ำลงไปแล้วก็ดูดได้เลย
บ้วนปากได้ด้วย และนี่คือแกงกะหรี่เหมือนที่วาคตะเคยทานในอวกาศ
สูตรนี้ทำขึ้นเพื่อนักบินอวกาศชาวญี่ปุ่นแค่เอาไปแช่ในน้ำร้อนใช่ไหมครับเอาละแช่ละ
ครับ ส่วนข้าวสวยที่กินในอวกาศ เพียงแค่เทน้ำร้อนลงไปก็ทานได้เลย และตอนนี้ก็น่าจะได้ที่แล้ว เพราะสภาพไร้อากาศในอวกาศจึงต้องใช้ช้อนตักทานเลย จะไม่เอาแกงกะหรี่ราดบนข้าวเหมือนเวลาทานปกติ อิจังจึงต้องกินอย่างช้าๆ ประหนึ่งเหมือนกับว่ากำลังกิน
ค่อยๆเลย
อยู่ในอวกาศเป็นไงครับ
เดี๋ยว แหนมอันนี้อร่อยเหาะของจริง
นอกจากนั้นก็ยังมีวุ้นเป็นของหวานด้วย อิจังพยายามจินตนาการเหมือนอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนัก ปลาและของทะเลสดๆ จะถูกนำไปต้มในซอสโชยุสูตรพิเศษประมาณ1 ชั่วโมง เพื่อให้ได้รสชาติที่หวาน ทานกับข้าวร้อนๆ คงอร่อยน่าดู
โอ้โห หอมสุดยอดเลย กลิ่นหอมมากๆครับ
กินสักคำโตเลย รสชาติเป็นยังไงล่ะ
หอมหวานสมคำร่ำลือ แหมอร่อยมากเลยล่ะครับพี่
เหรอ
กุ้งนี่มันหวานมากทานได้ทั้งตัว
ในเมืองคาซาม่ามีร้านขายอินาริซูชิอยู่ถึง 12 ร้าน หากได้มาทานอินาริซูชิที่เมืองคาซาม่าว่ากันว่าจะประสบแต่โชคดี ว่าแล้วอิจังก็ลองชิมคำแรกตามธรรมเนียม เป็นอะไร
อร่อยห่อ and surprise ข้างในไม่ใช่ข้าวมันเป็นเส้นโซบะแล้วครับเนี่ย
ถูกต้องลองชิมอันนี้ดูอีกทีแล้ววิจารณ์
อ๋อโอ้ยอุ้ย
คอมเมนต์หน่อย
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ชื่อคิวจังอินาริ ข้างในจะเป็นเนื้อสุกี้ยากิด้วย
เธอแปลกตา
เมนูคิวจังอินาริ เพื่อนๆของเท่าแก่เป็นคนตั้งชื่อให้ตามชื่อของเท่าแก่รสชาติเป็นยังไง
เนื้อสุกี้ยากินี่ไม่มีความหวานอยู่ในตัวนะครับคุณลุง กินกับเต้าหู้ทอดแหมมันอร่อยจังหู้ เบอร์ทราบไหมครับว่าหลังกินอินาริซูชิแล้ว ต้องดูดนิ้วด้วยยิ่งอร่อย ฟันธง
พบกับยอดคนย่นเวลาตอนซอกซอนตลอนกิน และคนที่จะพาไปซอกซอนตลอนกินในวันนี้ก็คือ อาซึแม็กซ์หนุ่มไฮโซแห่งย่านกรุงเก่า วันนี้เขาจะพาไปตะลุยเมืองฮามามัสึไปลองทำเกี๊ยวซ่าฮามามัสึที่ขึ้นชื่อเป็นเกี๊ยวซ่าอร่อยเลิศที่ทุกคนต้องทึ่ง และยังมีทงคัตสึแสนอร่อยน่าทานจริงๆและพบกับวิธีทานปลาไหลที่เราคาดไม่ถึงน่าทานจริงๆอาซึมะเองยังถึงกับออกอาการ อาซึมะมาที่เมืองฮามามัสึจังหวัดชิซึโอกะ และเป้าหมายของการเดินทางในครั้งนี้ก็คือ
มาถึงเมืองฮามามัสึต้องนึกถึงอะไรครับท่านผู้ชมครับ คุณผู้ชมคงจะนึกถึงปลาไหลย่าง แต่ว่าตอนนี้นะครับเขาดังเรื่องเกี๊ยวซ่าฮะ เขาว่าอร่อยไม่เหมือนกับที่ไหนเลย แล้วก็วันนี้ผมจะพาไปซอกซอนตะลอนกินถึงที่เลยครับ
และที่แรกที่เข้ามาก็คือ
สวัสดีครับแนะนำตัวเลยครับ
จากชมรมฮามามัสึเกี๊ยวซ่า นี่ก็คือกลุ่มคนในเมืองนี้ที่ช่วยกันโปรโมทฮามามัสึเกี๊ยวซ่าให้เลื่องชื่อ
ฮามามัสึเกี๊ยวซ่ามีความพิเศษตรงไหนบ้างครับ
เอ๊ะถ้าอย่างนั้นทานไปด้วยคุยไปด้วยจะเหมาะสมกว่าไหมครับ
มาแต่ว่าแถวๆนี้มีร้านเหรอครับ
เดินไป8 กิโลครับเดี๋ยวจะถึงแล้วครับ
อ๋อเหรอฮะโอ้ร้านนี้เหรอฮะอยู่เนี่ยฮะ
ตรงนี้ นะฮะ เรามากันที่ร้านอิชิมัสึเกี๊ยวซ่าที่เรียกกันว่าเป็น original กันเลย
โอ้โหเกี๊ยวซ่าที่นี่นี่เรียงสวยเลยนะฮะเนี่ย
อันนี้เป็นการทอดเกี๊ยวซ่าแบบโบราณนะครับที่จะนำมาวางเรียงเป็นวงกลมให้ตาลายบนกระทะนี่เอง
โอ
นะฮะอันนี้เป็นศิลปะสืบทอดกันมา
้ มาอันนี้เรียกว่ารู้ลึกรู้จริงเลยนะครับเนี่ย
ใช่ผมคนแถวนี้
ครับ
ไส้ก็จะอร่อยใส่ผักเยอะมันมีความสดและหอมอร่อยนะฮะทานได้เรื่อยๆไม่มีเบื่ออยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อครับ
อย่างบางทีทานมากๆมันจะเลี่ยนน้ำมันใช่ไหมครับแล้วก็มีถั่วงอกให้ทานแกล้มด้วยเราดูมาจากร้านหอยทอดเจแดง
ครับ โอ้อธิบายขนาดนี้นี่ผมว่าไม่ต้องชิมแล้วล่ะครับ
เอาเลยทานเลยทานเลยทานเลย
ผมว่าพี่นี่ซ่ามากกว่าเกี๊ยวอีกนะฮะ
เชิญ
เกี๊ยวซ่าชิ้นโตๆนะครับเอาละครับผมทานแล้วนะครับเอาละฮะ
ตามใจคุณนะครับ ดูซิว่าจะถูกใจอาซึมะหรือไม่
มันซ่ามากเลยอย่างที่พี่บอก
ใช่
แป้งมันบางกรอบไส้ก็นุ่มดีครับทานได้เรื่อยๆไม่มีเบื่อ มาถึงที่เมืองฮามามัตสึเนี่ยผมอยากมาหาของดีของอร่อยที่นี่นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อยากจะทำเกี๊ยวซ่าสูตรพิเศษด้วย
เอ๊ะฮามามัสึเกี๊ยวซ่าเป็นสูตรเฉพาะของเมืองเราเท่านั้นนะ
อ๋อเหรอถ้าผมได้ลองทำเองผมจะได้ยอมรับว่าเกี๊ยวซ่าที่นี่มันซ่าจริงๆไงครับ นะ
ยอมไหมยอมไหมโอเคป่ะโอเคป่ะ
เอาได้
ได้นะโปรโมท
โอเคไหมครับโอเคไหมครับ
อ่ะโปรโมทให้ด้วยนะ
เลิกประชุมกันเร็วเหลือเกิน
และวัตถุดิบในท้องถิ่นที่เขาแนะนำก็คือ ที่นี่เนี่ยเรามีผักโทคิเมกิเขาว่าอร่อยมากๆใช่ครั้งนี้อาซึมะจะไปหาของดีในท้องถิ่นมาทำเกี๊ยวซ่าสูตรพิเศษ
ชื่อเพราะดีนะครับเรียกยาก
แล้วผักโทคิเมกิที่ว่าจะมีหน้าตาเป็นยังไง
ผมมาหาผักโทคิเมกิครับ สวัสดีครับ
ครับ
คุณโทคิเมกิใช่หรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ฮะ
<laughs> ผมมาตามหาผักโทคิเมกิอยู่นะครับ
อ๋อ
อันนี้คืออะไรฮะ
นี่ก็คือผักโทคิเมกิชนิดหนึ่งอันนี้ชื่อบังเซฟุกุมาจินะ
อ๋อเป็นผักโทคิเมกิเหมือนกันชื่อนี้ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
ครับ อย่าถามซ้ำนะ ผักบังเซฟุกุมาจินะเป็นผักกวางตุ้งชนิดหนึ่งปลูกเฉพาะในพื้นที่นี้ ผักตระกูลผักกวางตุ้งคนที่นี่เขาจะเรียกว่าผักโทคิเมกิ และตอนนี้เรามาดูอาซึมะมาช่วยงานในสวนผัก
เอาละครับผมกระชากเลยนะ
ดึงก็พอครับ
ดึงนะฮะเอาโอ้ยเอาละครับใช้เด็ดเอาละกันได้แล้วได้แล้ว
ครับ และใบที่อยู่ล่างสุดนี่ให้คุณทำการฉีกมันออกได้เลย
อ๋อฉีกออกเลย
ผักบังเซฟุกุมาจินะนั้นมีวิตามินซีมากกว่าผักกวางตุ้งถึง4เท่า เป็นผักที่คนเริ่มจะหันมาบริโภคกันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ
อุ้ยดังเปาะโอ้โหเสียงดังดีแท้ๆ
แต่ครั้งนี้อาซึมะจะมาหาผักเอาไปทำเกี๊ยวซ่า ผักชนิดนี้จะเหมาะกับเกี๊ยวซ่าหรือไม่ คงต้องขอชิมรสชาติดูซะก่อน
ครับตอนนี้คุณแม่จะทำเมนูให้ผมได้ชิมนะครับจานนี้จานแรกเลย
หลังจากนำไปลวกแล้วก็นำมาคลุกกับเห็ดและใช้เท้าขูดฝอย
เมนูเด็ดเลยหรือเปล่าครับวันนี้ แม่ แกขี้เขินนะเนี่ยเห็นไหมทำเป็นสาวรุ่นๆไปได้
แม่วะ
<laughs> อายผมทานแล้วนะครับ
อาย
ผมไม่อายผมทานเลย
รสชาติล่ะจะเป็นยังไง
อร่อยมาก มันกรอบดีมากเลย และเห็ดก็นุ่มเข้ากันได้ดีมากครับ
ครับ
โอ้โหไม่เคยได้กินแบบนี้มาก่อน
กินกับข้าวต้มนี่สุดยอดเลย
โอ้โหอร่อยมากหาข้าวต้มให้หน่อย ภรรยาทำอาหารเก่งมากเลยนะครับ
ครับผมเองก็ไม่เคยชมเขาเลยครับ
<laughs> เหรอครับเขินแล้วสิแม่คุณแม่ครับสามีไม่เคยชมเลยเหรอ
ไม่เคยเลยสักครั้งเดียวละค่ะ
อ๋อเหรอ คุณพ่อหัดชมเขาบ้างสิ
เขินๆนะพอดีเขาเป็นเพื่อนแม่ผมมาก่อนนะ
อ๋อ อุ้ยเป็นเพื่อนแม่อย่างนี้ต้องเกรงใจสวัสดีครับคุณป้า
อย่าบอกเขาสิ ค่ะ
คราวนี้มาดูอีกหนึ่งเมนูที่จะทำให้ดูกันสดๆ
เมนูนี้จะได้ดูกันสดๆนะครับทำเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็ได้ชิมกันเลย นี่ไม่ทราบว่าเจอกันครั้งแรกเมื่อปีอะไรล่ะครับ
ตอนนั้นเหรอเรียนอยู่ป.6
ครับ
ขอไข่นะ
พูดดีๆนะ
ป.6 ขอไข่แล้วตอนไหนที่คิดว่าคนนี้แหละใช่เลยอ่ะ
ก็พอดีแม่พามาเจอบ่อยๆตอนนั้น
จะว่าไปคือเกรงใจแม่ว่างั้น
ใช่
คงอย่างนั้นมั้งคะ
ว้าวประทับใจ
เลิกพูดเดี๋ยวผมเขิน
ผมว่าเดี๋ยวจะไม่อร่อยเอาซะด้วย โอ้ดูฮะง่ายมากๆเลยอ่ะ
แค่นำไปผัดกับเบคอนก็ได้เมนูผักอร่อยที่ดีต่อสุขภาพ อาซึมะจะลงมือชิมดูละ รสชาติเป็นยังไง
ผักมันยังกรอบอยู่เลยนะครับ ยังมีรสขมๆอยู่หน่อยๆ ก็อร่อยดีฮะ นะครับ นี่เดี๋ยวผมชงให้นะ ลองชิมแล้วก็ชมเขาสักนิดนึงนะเขาเป็นเมีย
เอาเหรอ ได้ได้
เอา จะบอกเขาว่าไงบอกเลย
แน่ใจนะว่าใช้มือทำ
แหมนึกว่าจะชมฉันซะอีก
โอ้ โอ้โหคิกคุอโนเนะเห็นแล้วน่าอิจฉา
ล้อเล่น
เห็นคู่รักนี้น่ารักมากๆเลย ทานแล้วมีความสุขจริงๆเลยนะครับเนี่ย
และแล้วอาซึมะก็ได้ผักที่จะนำไปทำเกี๊ยวซ่าแล้ว ที่นี่ที่เขาดังเรื่องทงคัตสึอยู่
ทงคัตสึเหรอครับ
ใช่มีหลายร้านติดๆกันเลย ว่าแล้วก็ต้องลองมาชิมดูซะหน่อย
โอ้โหดูหน้าตานี่ไม่เหมือนร้านทงคัตสึเลยนะครับ นี่ร้านขายเนื้อนี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้านขายเนื้อใช่ไหมครับ
โอ้แล้วคิดว่าขายอะไรครับ
เห็นตามตาเลย
เราเป็นร้านขายหมูที่เพาะเลี้ยงที่เมืองฮามามัตสึแห่งนี้
คนนี้เท่าแก่รุ่นจิ๋วหรือเปล่า หรือว่าเป็นนักเลงคุมร้าน
ลูกคนเล็ก ที่นี่มีเนื้อหมูพันธุ์ฮามานาโกะโซราจิที่เคยได้รางวัลที่หนึ่งในการประกวดเมื่อปี 2000 มาแล้ว
คือพอดีผมอยากจะทำเกี๊ยวซ่าอร่อยๆที่ขาดไม่ได้ก็คือเนื้อหมูอะครับ
ใช่ครับควรจะเลือกส่วนที่มันมีมันเยอะๆอร่อยเหาะ
ครับงั้นผมจะเอาแพ็คนี้กลับไปทำเกี๊ยวซ่าแต่ว่าผมได้ยินมาว่าที่นี่มีทงคัตสึที่ขึ้นชื่อมากเลย
ครับ ใช่แล้วครับบนชั้นสองเรามีทั้งชาบูชาบูและทงคัตสึ
โอ้ชั้นสองเป็นร้านอาหารด้วยเหรอเนี่ย
ใช้เนื้อหมูของข้างล่างเนี่ยครับ
งั้นผมอยากไปชิมทงคัตสึนะครับ พาไปหน่อยนะเชิญ
ช่วงหน้าอาซึมะจะได้เจอกับทงคัตสึที่ทำให้เขาต้องตะลึง
นี่เอามาทั้งตัวเลยหรือเปล่าเนี่ย
ฮามามัสึเกี๊ยวซ่าอาซึมะมาตระเวนหาวัตถุดิบไปทำเกี๊ยวซ่าตอนนี้เข้ามาชิมเนื้อหมูที่ร้านขายเนื้อทงคัตสึของร้านนี้ไม่เหมือนกับร้านทั่วๆไป
เอ้ย อะไรครับเนี่ย มีกระดูกด้วยเหรอเนี่ยครับ
ใช่ครับเราใช้เนื้อส่วนที่ติดกับซี่โครงซึ่งเป็นเนื้อส่วนที่อร่อยที่สุดต้องทางด้านซ้ายเลยนะร้านเรามาทำเป็นทงคัตสึ
ครับ โอ้กระดูกต้องอร่อยแน่เลยผมว่า
ด้านขวาไม่อร่อย ร้านนี้ใช้เนื้อติดกระดูกมาทำเป็นทงคัตสึ ก่อนกินก็โรยเกลือแล้วก็บีบเลมอนลงไปสักนิด
ผมทานแล้วนะครับ
รสชาติจะเป็นยังไง เนื้อมันจะนุ่มใช่ไหมล่ะ
ครับ
ถือกระดูกทานได้เลยสะดวกดี
หอยแบบหมายมันอร่อยอ่ะ
ขอบคุณครับ
อร่อยมากเนื้อตัวเล็กนะ
ฮะขอบคุณครับ
แหมเท่าแก่รุ่นจิ๋วนี่เข้าใจพูดนะ
ลูกคนเล็กกับเมียคนโต
โอ้โหมีแรงอ่ะลูก
ทงคัตสึเนื้อนุ่มๆแถมยังติดมันอีกด้วย
สีชมพูมันสวยมากเลยล่ะครับ รสชาตินี่ก็อร่อยจริงๆอ่ะ
แง่อยู่แล้ว คราวนี้ลองจิ้มซอสสูตรพิเศษรสชาติจะเป็นยังไง
ประทับใจแม็กซ์
เคี้ยวก่อนก็ได้
ครับ เป็นทงคัตสึที่อร่อยไม่เหมือนที่ไหนจริงๆเลยนะครับเนี่ย
โอ้ชมอีกแล้ว
ครับ ไม่ได้ยอเห็นไหมฮะเนื้อติดมัน เคี้ยวลงไปแล้วมันชุ่มปากเต็มไปหมดอร่อยจริงๆครับ
ครับ
นี่ถ้าจะเอาไปทำเกี๊ยวซ่านี่นะต้องอร่อยอย่างแน่นอนเลยผมว่า
โอ้โห ชัวร์ปาบ
ครับ
ก็ได้เนื้อหมูพันฮามานาโกะโซราจิไปทำเกี๊ยวซ่า จากนั้นอาซึมะก็มาที่ทะเลสาบฮามานะเพื่อมาหาวัตถุดิบอีกอย่างหนึ่ง
ผมอยู่ที่ทะเลสาบฮามานะนะครับ จะทำเกี๊ยวซ่าก็ขาดไม่ได้ก็คือของดีของที่นี่นะครับ ทราบกันหรือยังครับว่าคืออะไร
หมายความถึงปลาไหลใช่ไหมล่ะ
เพราะผมจะทำเกี๊ยวซ่าที่ใส่ของอร่อยในท้องถิ่นของเขาครับ ที่นี่เขาทำกันตรงไหนนะ อ๋อด้านนี้ไง สวัสดีครับโอ้โหนี่สุดยอดดูปลาไหลเพียบเลยฮะ
ดีครับ
นี่มันกำลังไหลกันอยู่นะเนี่ย
ผมคัดขนาดมันอยู่ครับ
อ๋อกำลังคัดขนาดอยู่ฮะ
ฮะ เมืองฮามามัสึเป็นแหล่งจับปลาไหลแหล่งใหญ่ของญี่ปุ่น อาซึมะจะมาช่วยคัดปลาไหลด้วย
มันต้องแยกกันยังไงครับ
ไอ้ตัวอ้วนๆนี่เอามาไว้ฝั่งนี้
อ๋อไอ้นี่ตัวจิ๋วเดียวเอง
ตัวหุ่นไม่ดีนี่ไม่เอาไม่เอา
อ๋อนี่ยังตัวไม่พอคัดออกโอ้นี่ก็เล็กไป โอเคตัวนี้เล็กไปนะจับได้แล้วครับดูสิฮะ เห็นไหมกำลังดีเลยฮะ ไงฮะ
อย่าไปบีบคอมันดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดิ้นจะดิ้นไปไหนเนี่ย เอาใหญ่แล้วเราเดี๋ยว
ระหว่างที่ช่วยงานอาซึมะก็ได้สอบถามข้อมูลไป
คุณลุงครับ
โอ้โห
ฮามามัตสึเกี๊ยวซ่าของที่นี่เนี่ยเขาดัง ผมอยากจะทำเกี๊ยวซ่าสูตรพิเศษ ถ้าหากว่าใส่ปลาไหลด้วยเนี่ยเกี๊ยวซ่ามันคงจะดูหรูสุดๆเลย
โอ้โหหรูสุดๆสุดยอดเลยล่ะ
แล้วคุณลุงเคยทานไหมครับ
ไม่เคยอะ
ชักอยากจะลองทำดูซะแล้วล่ะครับคุณลุง ฮะ
เอา
มีวิธีทานปลาไหลแบบแปลกๆบ้างหรือเปล่าครับ
ก็มีนะครับทานดิบๆเป็นซาชิมิเลยเป็นยังไง
กินดิบๆเลยฮะ
ลื่นดี
ซาชิมิโอ้โหปลาไหลเนี่ยนะ
ซาชิมิปลาไหลเป็นเมนูที่ไม่เหมือนใครจริงๆ
เอาละครับเข้าไปเลยชวบ
ร้านนี้เองที่ขายซาชิมิปลาไหลร้านอุนาชิน ปลาไหลที่นำมาขังไว้ในบ่อประมาณ1 สัปดาห์จากนั้นก็จะนำมาแล่เนื้อแบบสดๆเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ลิ้มรสกันแบบสดๆเนื้อใสๆสวยน่าทานอย่าบอกใคร
ไม่ไหวแล้วครับเห็นแล้วไม่ไหวแล้วผมกินทีเดียว3 ชิ้นรวมกันเลยเอา ทานแล้วนะครับ
แล้วรสชาติจะเป็นยังไง
โอ้ย รสแบบเต็ม max มาก นี่ถ้ากินกับน้ำเสาวรสหรือว่าเก๊กฮวยหล่อฮังก้วยนี่ท่าทางจะเข้าท่าดีเหมือนกัน
<laughs> อืมน่าจะเข้ากันได้ดีเลยนะคะ
ไม่มีกลิ่นคาวเลยฮะเอาละครับเนื้อมันก็หนึบๆดีด้วย
ลองเคี้ยวไปเรื่อยๆก็จะยิ่งได้ความหวานของมันด้วยล่ะค่ะ
โอ้น่าสินะครับ
แต่ไหนๆก็มาร้านปลาไหลแล้วจะไม่ชิมปลาไหลย่างได้ยังไง ท่าทางคงจะหอมน่าดู
โอ้ยอร่อย กลิ่นมันหอมมากเลยครับหอมควันไฟหมอกจางๆและควัน
อืมค่ะ
เป็นเสน่ห์ของปลาไหลย่างโดยแท้ อร่อยจะหยุดไม่ได้
<laughs>
ผมว่าจะเอาปลาไหลเนี่ยแหละครับไปทำไส้เกี๊ยวซ่า ทำเป็นไส้เกี๊ยวซ่าครับ
โอ้ก็น่าจะอร่อยดีนะคะ
ครับปลาไหลย่างก็อร่อยอยู่แล้ว
รสชาติคงจะออกมา
ก็น่าจะไปกันได้ ใช่ครับ
แปลกๆแน่ๆเลยฉันว่า
อาจจะเป็นอย่างนั้นฮะ
<laughs>
เอาละครับเอาไปทั้งชิ้นเลยแล้วกัน
ตามสบายค่ะ
ชอบทั้งชิ้นนะฮะต้องอร่อยแน่นอนกินแล้วนี่น้ำตาจะไหล ขอไข่ดิบสักฟองนี่จะแหลม
กินแต่ปลาจะเหลือแต่ข้าวแล้วจะกินต่อยังไง
ข้าวเนี่ยไม่พอผมขอไข่ดิบสักฟองได้ไหมครับ
เดี๋ยวเอาให้เลยค่ะ
เอาไข่ไก่มาทำอะไร
แล้วก็เหยาะโชยุลงไปสักนิดนึงนะครับ ครับลองทำตามดูนะครับ อร่อยจริงๆผมรับประกันได้
น่าอร่อยจริงๆ
อุ้ยเฮ้ยอร่อยเว้ย เฮ้ย อร่อยอ่ะเฮ้ย พูดไม่ออก ว้านี่ขนาดไม่มีปลาไหลยังอร่อยเวอร์อร่อยเวอร์
<laughs> เวอร์มากไหมคะ
ครับ
กลัวไม่เชื่อจึงต้องให้เจ้าของร้านลองชิมดูบ้าง
ลองดูลองดู เวอร์ไหมเวอร์ไหม
อืม อืม
<laughs> เด้อ
<laughs> พูดไม่ออกอร่อยอร่อย
พูดไม่ออก อร่อยเวอร์เวอร์
มาที่ทะเลสาบฮามานะต้องไม่พลาดเมนูข้าวหน้าปลาไหล จากนั้นอาซึแม็กซ์ก็มาที่ท่าเรือประมงใกล้ๆเพื่อมาหาของสดกันต่อ
ที่นี่มีทั้งทะเลสาบแล้วก็ทะเลนะครับ ต้องมีของอร่อยหลากหลายแน่นอน เดี๋ยวเราแวะไปถามคุณลุงชาวประมงท่านนี้กันนะครับ คุณลุงครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เล่นบ็อกเซีย
เหรอครับ
เบ็ดตกปลาปักเป้าเสือนะครับ
อ๋อแถวนี้มีปักเป้าเสือด้วยเหรอครับ
โอ้ยของขึ้นชื่อเลย
จับจากในทะเลเนี่ยนะฮะ
ใช่แถวนี้แหละ
อ๋อเสืออยู่ในทะเลโหแล้ววันนี้ไม่ออกไปจับครับ
วันนี้ฝนตกรถติด
แดดก็ออกนี่ครับ
แหมไม่ใช่มืออาชีพดูไม่ออกอะดิ
อ๋อเหรอฮะ
วันนี้นะคลื่นมันแรงพ่อหนุ่ม
โอ้ยคลื่นแรงงี้โทรหาแฟนก่อนดีกว่า
น่าเสียดายที่วันนี้ชาวประมงไม่ได้ออกเรือแต่ว่า ถ้าว่าไปทางฝั่งนู้นน่าจะมีของสดๆที่ได้มาจากทะเลสาบเยอะแยะเลยวันนี้
อ๋อแล้วมันไม่เหม็นสาบเหรอฮะทะเลนี้
ไม่อะไม่อาซึมะรีบมาดูทันที
ผมมาหาของสดไปทำเกี๊ยวนักเลงครับลุง
เกี๊ยวซ่าใช่ไหม
ครับ
จะทำเกี๊ยวซ่าต้องนี่เลยเอากุ้งนะกุ้งนี่กุ้งอากาเชียไม่ใช่น้องกุ้ง
โอ้โห หน้าตานี่ไม่ค่อยน่ากินเลยนะครับลุงครับ
แต่อร่อยรับรองนี่สดๆเลย
ดิดดิ้น
อาซึมะจะลองชิมสดๆดูสักตัว
ผมขอดูหน่อย
เนื้อมันหวานมากเชื่อเลย
งั้นผมทานเลยแล้วกัน
แต่ผมไม่เคยลองนะ
confirm ก่อน
น่าอิจฉาจริงๆได้กินกุ้งสดๆรสชาติจะเป็นยังไง
เฮ้ยมันกรุบกรุบดีฮะ
กินก็ไปได้
อร่อยมาก
ทำเกี๊ยวซาละเหมาะเลย
งั้นผมขอหน่อยได้ไหมครับ
ต้องซื้อ
เอาละครับ
และสุดท้ายก็ได้กุ้งอากาเชียมาอีกหนึ่งอย่าง คราวนี้ก็ครบสูตรแล้ว ช่วงหน้าอาซึมะจะมาโชว์ฝีมือเข้าครัวทำเกี๊ยวซ่าสูตรเด็ด
เอาสูตรนี้ไปทำได้นะครับ ผมไม่หวงหรอก
ซอกสอนตลอนกินอาซึมะจะลองทำฮามามัสึเกี๊ยวซ่าสูตรพิเศษ วัตถุดิบที่รวบรวมมามีผักบังเซฟุกุตาจินะ เนื้อหมูพันฮามานาโกะโซดาจิ และข้าวกล่องปลาไหลย่างเมนูขึ้นชื่อ และกุ้งอากาเชียจากทะเลสาบฮามานะ เขานำของสดมาที่ร้านมิยานิชิร้านเกี๊ยวซ่าชื่อดัง ทุกคนจากชมรมฮามามัสึเกี๊ยวซ่าก็มารวมตัวกัน และจะลงมือทำกันเลย
นี่ก็คือผักโทคิเมกินะครับ ไม่เคยเห็นกันใช่หรือเปล่าครับ ส่วนอันนี้ก็คือเนื้อสุกรพันธุ์ฮามานาโกะโซดาจินะครับ
อะไรนะ
เนื้อสุกรครับ
อ๋อ
โซดาจิฮามานาโกะงั้นผมจะเริ่มลงมือแล้วกันนะครับ
อ๋อค่ะ
หั่นผักก่อนเลย
ค่ะ
ทราบไหมครับว่าทำไมผมถึงทำกับข้าวเก่ง เพราะผมอยู่ตัวคนเดียวมานานครับ ไม่เคยมีแฟนเลยสักคนเดียว
No.
เหงาเหงา
จากนั้นก็โรยน้ำมันงาและโชยุลงไป ตามด้วยกระเทียมบดและขิงบดแล้วก็คลุกให้เข้ากัน ตามด้วยผักบังเซฟุกุตาจินะ แล้วตามด้วยเนงิหั่นละเอียดและกะหล่ำปลีสับ จากนั้นก็คลุกให้เข้ากัน
เอาละครับ ก็ได้ไส้เกี๊ยวซ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ปรบมือหน่อย
ต่อด้วยปลาไหลย่างอาซึมะจะนำมาทำยังไง
ปกติแล้วเขาก็ทานกับข้าวสวยนะครับ ถ้าเอามาทำไส้เกี๊ยวซ่า เอ๊ะมันจะเป็นยังไง
มันก็คงจะอร่อย
ผมก็ว่าอย่างนั้น
นำปลาไหลย่างมาหั่นให้ละเอียด แล้วตามด้วยไชเท้าดอง และใบโอบะ น่าอร่อยเลยนะไอเดียสร้างสรรค์
ใช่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  อยู่แล้วล่ะครับแน่นอน
สีสวยนะเนี่ยเราอะ
ถูกต้อง
โอ้ยน่ากินจัง
เอาละครับ
แล้วก็นำไปคลุกกับข้าวสวยให้เข้ากัน
เอาละครับ ได้อีกหนึ่งไส้แล้ว เยี่ยมเยี่ยมพ่อหนุ่มนี่ไม่ธรรมดา
กินเปล่าๆก็อร่อยไม่แพ้กันใครจะอดใจไหว
อร่อยจริงๆนะครับ อร่อยอย่างพี่บอกเลย
คราวนี้ก็เหลือกุ้งอากาเชียที่ได้มา
เกี๊ยวซ่าไส้กุ้ง
โอ้
แค่ฟังชื่อก็รู้ว่าต้องอร่อย เอาละครับ ผมจะลองทำดู เอากุ้งมาจุ่มในเนยแล้วก็มายองเนสนะครับ เอาละมายองเนสนี่ทำได้ทุกอย่าง แล้วก็เอาแป้งเกี๊ยวห่อได้เลย อุ๊ยกุ้งมันยังดีดดิ้นอยู่เลยยังไม่ตาย
เกินไปเกินไป
นะครับมันยังสด เอาละครับ นี่อย่าดูเฉยๆครับมาช่วยกันห่อนะฮะ
อ๋อ ห่อได้ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ห่อให้เลย
ช่วยกันนิดหนึ่ง
คราวนี้ทุกคนจะช่วยกัน
โอ้ไอยะประธานชมรมห่อเกี๊ยวสวยครับเนี่ย <laughs> แม่
ผมห่อตั้งแต่อายุ6 วันเนี่ย
เหรอครับ แสดงว่าโตมากับการห่อเกี๊ยว
โอ้โหก็คิดดูแล้วกันคลานมาห่อเกี๊ยวอะนะพวกเราก็เหมือนกันนะ
<laughs> ครับ ใช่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 
อาซึมะก็ตั้งใจเต็มที่ ส่วนเท่าแก่เนี้ยห่อได้เร็วกว่าใคร และแล้ว
โอเค
นี่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เรียบร้อย
แค่นี้ก็นำไปทอดเริ่มแรกจะให้เท่าแก่เนี้ยสาธิตให้ดู
อ่า
งานนี้นี่ไม่มีโอกาสให้แก้ตัวนะครับ
ตรงนี้สำคัญนะคะ
จะได้เห็นโฉมหน้าของเกี๊ยวซ่ากัน
นี่ค่ะ
โอ้โหสวยมากเลยคนทำ
ได้แล้วค่ะ
สวยมากครับคนทำด้วย
คราวนี้เป็นตาของอาซึมะจะออกมาสวยแค่ไหน
โอ้โหนี่ไม่ได้ไหม้นะครับเป็นสีน่าทานมากเลยครับ
ไม่ใช่แล้วคุณ
<laughs> ครับโอ้โห
เออมันเกรียมไปหน่อยนะคะแบบเนี้ย
โอ้ย เกรียมๆแบบนี้แหละครับกรอบดี
อ๋อเหรอคะ
ครับนี่แหละครับกรอบแน่นอนครับไม่ต้องห่วง
สำเร็จค่ะถือว่าสำเร็จนะคะ
ครับโอ้โหเยี่ยมมากกลิ่นไหม้หอมกลิ่นกุ้งมากๆเลยครับ
ค่ะ
ตามด้วยเกี๊ยวซ่าไส้หมู
โอ้โหน่าทานอันนี้เหมือนจะไม่สุก
และสุดท้ายก็คือเกี๊ยวซ่าไส้ปลาไหลย่าง
โอ้โหอันนี้เสร็จแล้วครับไฮโซมาก
ค่ะ
และก็ได้ฮามามัสึเกี๊ยวซ่าเป็นที่เรียบร้อย
เอาละครับน่าทานมากนะครับ
ค่ะ
อย่างนั้นไปทานกันเลยครับ
ไปทานกันเลยค่ะ
เริ่มจากเกี๊ยวซ่าไส้มิโซะกันก่อน
โอ้โหน้ำซอสมิโซะนี่ทำมานานหรือยังครับ
ก็15 ปีเห็นจะได้นะคะ
เหรอฮะ เอาละครับสงสัยอร่อยแน่นอน
ชิมสิคะ
โอ้อร่อยจริงๆด้วย
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
อร่อยจริงๆครับไม่ได้โกหกนะฮะ
ค่ะ
น้ำจิ้มมิโซะไม่มีที่ไหนทำกันแล้วฮะ
ก็เคยมีลูกค้าขอลองทำนะคะพอทำแล้วทุกคนก็
ครับ
เลยมาทำตลอดเลยนะคะติดใจทุกคนล่ะค่ะ
อ๋อเหรอครับ ที่ร้านก็มีฮะใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่ค่ะ
ต่อด้วยเกี๊ยวซ่าผักโทคิเมกิของอาซึมะ ทั้งหมูชั้นดีและผักโทคิเมกิมาดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง
งั้นผมจะกินกับน้ำจิ้มบ้านๆนะครับทั่วๆไปครับใส่ไชเท้าขูดฝอยลงไปด้วยหน่อยหน่อยเดียวนะฮะ
เชิญ
น่าจะเข้ากับเกี๊ยวซ่าสูตรนี้ของผมอย่างดีรับรองมันจะซ่า น่าทานมาก
เหรอ
ดูก่อน
อาซึแม็กซ์จะลองชิมคำแรกเป็นยังไงบ้าง
อร่อยติดซอกฟันแม็กซ์เลย หมูนี่อร่อยมากนะครับบอกก่อนเลยผักก็กรอบดีเหลือเกิน
เหมือนไม่สุก
ครับทานแล้วนี่ช่วย commentator หน่อยเร็วๆ
ได้ คราวนี้ชมรมฮามามัสึเกี๊ยวซ่าจะมาลองชิมดูบ้าง
ไงฮะไงฮะประธานชมรม
อร่อยติดซอกฟันแม็กซ์จริงๆด้วย
โอ้ใช่ครับท่านประธานคำนี้ผมสงวนลิขสิทธิ์นะห้ามพูดตาม
หรอ
อร่อยนะครับหวานกำลังดีเลยฮะ สุดยอดมากๆ
ต่อด้วยเกี๊ยวซ่าไส้ปลาไหลย่างเมนูสุดยอดไอเดีย
ซอสก็เป็นแบบพิเศษอยู่แล้วครับนี่เป็นซอสปลาไหลย่าง จิ้มให้ไข่แดงเนี่ยนะ
เหมือนที่กินกับข้าวเมื่อกี้นี้
ห้ามคนให้แตกนะครับอย่าให้เละไปกว่านี้ด้วย
ชอบเจาะไข่แดงเนี่ย
ครับทีนี้ก็จิ้มให้โดนทั้งสองฝั่งเลยนี่ เอาแล้ว
เล็บ
อือหืออร่อยเต็มแม็กซ์
คราวนี้มาฟังคอมเมนต์คนอื่นบ้าง อร่อยสุดยอดธรรมดา
ถอนคำพูดไหมครับไม่ถอนคำพูดนะครับ
ไม่
กินแล้วอารมณ์ดีนะเนี่ยฮะ อร่อยใช่ไหมครับ
เมนูนี้ใช้ได้เลยนะ
อ๋อแล้วครับไปทำขายเลยครับท่านประธานรับรองว่าต้องขายดีอย่างแน่นอนเอาละครับปิดสภา
สุดท้ายก็คือเกี๊ยวซ่าไส้กุ้งมีหางกุ้งโผล่มาน่ารักดีแล้วรสชาติเป็นยังไง
รสชาติแบบใหม่ลองทานดูครับ จะได้รสชาติของกุ้งแบบเต็มๆ
กุ้งล้วนๆเลยเนาะ
กุ้งล้วนๆสิครับแหม อร่อยมากๆเลยครับหวานมากซะด้วย เอาลองทานครับอย่ามัวแต่ยืนดู
รสชาติมันแปลกใหม่หลากหลายไอเดียสร้างสรรค์
กุ้งนี่มันอร่อยอย่างแรงเลยค่ะ
ก็อร่อยสิครับพูดมาตั้งนานแล้ว
ฮามามัสึเกี๊ยวซ่าสูตรเด็ดของอาซึมะทุกคนต่างก็ถูกอกถูกใจ
วันนี้ผมปลื้มปริ่มมากครับที่ได้มาชิมเกี๊ยวซ่าที่นี่ก็ขอให้โด่งดังยิ่งขึ้นไปกว่านี้นะครับ
ครับ อาซึมะทำอาหารเก่งจริงๆทั้งรูปหล่อนิสัยดีคารมดีแถมทำอาหารเก่งอีกด้วย ครั้งหน้าเขาจะพาเราไปซอกซอนตลอดกินที่ไหนกันต่อต้องติดตาม ในครั้งหน้าอาซึมะจิซุรุจะพาไปตะลุยจังหวัดอากิตะ
อร่อยค่ะ 人生初めての。